ไปไปไป <laughs> สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ไปเลี้ยงงูไล่ไปกินหัวอาหารฟรีก่อน พางัวไปกินหัวอาหารก่อนมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องหัวอาหารงัว หัวอาหารฟรีแม่นหยัง ไปไปไปเข้าไปเดี๋ยวมูพูดพูดพูดเลย ไปไปพูดเลาะไปกินหัวอาหารพูดไป กระดูกนี่เนาะเยอะแท้ๆ กินนี่แล้วมึง ไปไปพูด แหมไปดิ้นกองเฟืองเขาเลยฮะนี่ ใกล้สิออกแล้วนี่บ่โดนได้นี่ ก็พอ3 มื้อดอกนี่ออกลูกได้นี่จังน้อยนี่ นานนานนาน ไปไปไอ้พูด อายหอดละบาดนี่หอดหัวอาหารละบาดนี่ หัวอาหารงัวฟรี กินเมิดมือก็ได้ อยู่เป็นอยู่ นี่ฮอดแล้วแหล่งหัวอาหารฟรี หาเล่มกินบาดนี้สู มักเป็นมัก ปล่อยอยู่เมิดมือก็อยู่แบบนี้นั่น หญ้าน่ะกินน้อยเดียวหากินน้อยเดียว หาเล็มหัวมันเขานี่ โอ้ยยำกรอบกรอบ ไล่ไปกินหญ้ากับ สวนมันนี่แล้วมักสวนมันที่ได้หลายกว่า หญ้าหลายๆไล่ไปนี่ก็กลายพุด ขามมาใส่สวนมันพี่ หาเล่มหัวมันก็เจ้าขาดนี่ อีเท่านี่มันดีเถอะเว้ย ไปหากิน ไปหากินเอง หุ่นหาโดมกินหุ่น อ๋อญาติกัน ออกจากสวนนี่ ไปสวนพุ่นละหอมมองเขาขุดใหม่ๆ หูจักเท่าไรสวนเขาขุดใหม่ๆน่ะมันหอม มาทันแล้วจำนี่
อาใจโฮนที่น่ะ ฮะ น้อยอยากมาจอบ ไม่กระเดียวหวาน
มาจากเที่ยวกันนะ
เขียวหันเบอร์
แต่ว่า
กระดีเอิน อันหัวน้อยปีนี้
เอาไปจังหัวน้อยเอ็ดหัวน้อยก็เป็นที่
ตายจะได้ยังมาปอคุณภาพตกแล้วแต่เศษนั่น
เลนกาย ปีนี้แต่เสียนเลนกายบ่เอ็ดหัวน้อย
โอ้มีพี่ชายเขาเอามาเอาครบก็หัน
เหลือเท่านี้บ่
พูดจะไปทานหัวใหญ่อยู่พูดหัวใหญ่
เอายาวเข้าเผาเร่ง เต็มนี่ได้จากตัน
ตันกว่า
2 ตันกว่า
เต็มนี่ครับ
ลงมาหากินยาแล้วบาดนี้คำละ กินยาอีก ในเดียวกับเมื่อแล้วบาดนี้ ไปรอบไปกินน้ำไปไม่กินน้ำออกไป ต้องกินน้ำมันไป เบิ่งรถจกหน่อย จกข้องประปา เป็นเห็ดประปาเห็ดข้องไม่หด พัก แข็งบ่ โอ้ มันมาดอยู่แล้วน่ะ ให้มันออกลูกก่อน
แม่นี่ได้จะได้เขาแบบ
จากแล้วว่าสิเขาแบบใดแล้วมันออกมา
นี่ลูกมันมาออกมาแบบนี้บ่บ่มี
บางตัวก็ได้บางตัวก็บ่ได้เลย แล้วแต่ บางตัวก็เขาคือมันแหละบางตัวก็ได้
เขามันงามครับ
งามที่เขาเนี่ยนะ
มันเขาแบบ
เขาบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น
หาเบิ่งมีได้แบบนี้หายาก
หายากอยู่ ไผมาเห็นไผกระท่วงแล้วงัวตัวนี้
งูกับขนาดกลางเนาะมีแม้ขนาดใหญ่พอดีเลี้ยงง่าย เนี่ยละ30,000บ่ เจ้าขาย
ประมาณนี้แหละ มันเฒ่าล่ะมันเฒ่าล่ะ
เนี่ย
คันบ่เฒ่าก็สิได้ หลายกว่าหันอยู่ดอก
ว่าเจ้าขายน่ะ 30,000ขึ้นบ่
แต่
ให้มันได้30,000ยังขาย
แม่น
ถ้ามีน่ะได้แล้วบ่ถ้าแถวซุ่มน้อยนี่ได้แล้ว
30,000 ขึ้นไป ฮะ ได้
ยังบ่หรือยัง
ฮะ
ได้หรือยังซ้ำนี่
บ่ทันได้ดอกหน่อยซำนี่
ถ้าแม่ขาวบ่ทันได้เนาะ มันต้องรุ่นแม่นี่บ่
พูดแม่ฝากไปนั่นอาจจะได้หรือแม่ได้ล่ะพูดไปก่อนแม่ได้ล่ะ
โอ้แม่ขาวๆนั่นบ่เหลืองๆ
เออ สูสีแล้วใกล้แล้วน่ะ
เออใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วซุ่มนั่น
แม่แดงน่ะได้บ่30,000
ได้แม่แดงน่ะพอดีน่ะจำนั่นน่ะเขาบ่ตีดอกจำนั่นนั่นเอาไว้โพด
ม่านนี่เนาะ
ม่านพร้อม
ได้ขายโพด30,000บ่ขายบ่
บ่ทันขายยังวะ
ขาย30,000ก็บ่ขาย
ขายแต่ลูกมันลูกมันใหญ่ละขายไปลูกมันใหญ่ละขายไปนะ
แต่แม่มันบ่ขาย
แม่มันไว้เฮ็ดพันธุ์ไปเรื่อย
หาก็ซื้อได้2 โตก็สิเลี้ยงเด้อ
อ๋อ พันธุ์ใหญ่ๆนะบ่
ว่าใหญ่เด้29,000ค่อยซื้อนี่ลูกมัน แต่ว่าพ่อซื้ออยู่บ้านข่อยนี่29,000ครับนี่ แต่ว่ากินหญ้าเก่งเด้โง่แบบนี้
โอ้ซาโลเล่ ดีอยู่งัวอันนี้มันเหนือหลายราคาดี
แต่ว่าพ่อซื้ออยู่ 29,000
พอซื้อกันงัวซาโลเล่นั่น
เออมันได้ลูกตัวนึงแหละ
อ๋อพอซื้อ
เขาเลยขายให้เขาแยกลูกมันเลยขาย
เออ
ไปหาก็
ใหญ่เลยนี่งัวอันนี้ใหญ่เลยใหญ่กว่าของผมเลย
บัตรตัวนี้เขาว่า28,000ข่อยบ่กล้าซื้อบัดนี้
ซาโลเล่คือกันบ่
โง่ว่ากิ้วน่ะดำๆน่ะ
โอ้
บ่กล้าซื้อ28,000มันน้อยโพด คันว่า26,000ข่อยสิซื้ออยู่ข่อยว่า น่ะตัวนี้ของข่อยเด้เนี่ยหาก็ได้2ตัวนี่
โอ้งามงามงามนี่นะ ตัวนี้งามอยู่
เออ
ตัวนี้ก็ได้มีแต่ตัวงามอยู่
อันนั้นแล้ว ผสมเรียบร้อยแล้ว
ผสมหลอด
ผสมหลอด โง่แม่ซื้อ แต่ว่าผสมหลอดเขาว่าโอ้ยคือผสมหลอดเขาว่า
หลอดก็จะเป็นหยัง ยังได้ลูกงามตัวหลอด เฮามักพันธุ์ใดก็เอาพันธุ์นั้นโลด
เขาว่าย่านมันเป็นหมันเขาว่า เขาย่านมันเป็นหมัน 25,000ข่อยซื้อมาเลี้ยงได้ปีหนึ่งมันได้ขึ้น
ได้ลูก
กำลังผสม
จักตัวล่ะ อ๋อกำลังผสม
บ่ทันได้หาก็ซื้อปีกาย เธออันโหโลดนี่ซื้อปีนี้
เออ
ซาโลเล มันก็สิใหญ่กว่าแน่อยู่
โอ้ยใหญ่ซาโลเล่น่ะใหญ่ไวเนื้อหลายพร้อมราคาดีพร้อม
เขาให้ ซื้อมา 29,000มาเขาให้32,000ข่อยบ่ขายแล้วข่อยซื้อมาเลี้ยง
เออ <laughs>
มันกินเฟืองเก่งขนาดเลยกินเฟือง
ครับ
ยา หาอยู่อยากได้อยู่หาก็ได้สองตัวเลย
บ่อึดดอกหาไปเรื่อยๆบ่อึดดอกงัวน่ะ
ไปเรื่อย
เรามักงัวตัวนี้ เราอยากได้งัวตัวนี้ ไผมาเห็นไผก็อยากได้งัวตัวนี้ไผก็ มักเขามันเหรอ เขามันแปลกๆงู เขามันงามอยู่บ่ ว่าไม่เท่านี่มันเท่าละ ได้ลูก10 กว่าโตเลยเว้ย กินหญ้าน้อยเดียวนึงกลับขึ้นมาเล่มหัวอาหารอีกแล้ว สิไล่เมื่อแล้วบาดนี้ ไปไปไปเมื่อไป บ่ไรเมื่อละกินเท่าละฮะนี่ ฮะ ไปไปย่าง